10 อาหารที่จะช่วยให้คุณนอนหลับง่ายขึ้น Bluzone วิถีชีวิตที่ยั่งยืน วิธีแก้อาการนอนไม่หลับนั้น นอกจากการบำบัด เปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง เช่น งดดื่มกาแฟหลังเที่ยง งดนอนกลางวัน งดเล่นมือถือก่อนนอน ปิดม่าน ปิดไฟให้มืด ปรับเวลานอนให้เป็นกิจวัตร แต่รู้หรือไม่ว่า อาหารที่เรากินก็มีผลให้การนอนของเราดีขึ้นได้ด้วย เข้าหลักกินอย่างไรได้อย่างนั้นเลยค่ะ และนี่คืออาหาร 10 อย่างที่มีความสามารถช่วยให้คุณนอนได้ง่ายขึ้น 1. แอลมอนด์เป็นแหล่งของฮอร์โมนเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่จะหลั่งเพื่อส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่าถึงเวลานอนแล้ว ยังมีแมกนีเซียมที่ช่วยในเรื่องการนอนหลับอยู่อีกตัวหนึ่งด้วย 2. ชาคาโมไมล์มีสารฟลาโวนอยด์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและมะเร็ง บำรุงผิวพรรณ พร้อมด้วยสารอะพิจีนีนที่ช่วยให้รู้สึกสงบผ่อนคลาย หลับง่ายขึ้น 3. กีวี มีเซโรโทนินที่ช่วยให้นอนได้เป็นปกติ 4. แซลมอน อุดมด้วยวิตามินดีและโอเมก้า 3 ซึ่งช่วยให้หลับได้เร็วขึ้นและลึกขึ้น 5. ลูกพรุน มีเมลาโทนินที่มีส่วนช่วยให้นอนหลับได้ง่าย ทานได้ทั้งแบบสดและแห้ง 6. วอลนัท มีเมลาโทนินและไขมันดีอยู่มาก 7. ข้าวขาว มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง อาหารที่มีดัชนีสูง ช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาทานข้าวอิ่มๆ ท้องตึงหนังตาถึงหย่อนนั่นเอง 8. เชอรี่ มีเมลาโทนินอยู่มาก รวมทั้งโพแทสเซียม แมกนีเซียม และฟอสฟอรัส 9. ข้าวโอ๊ต ถ้าไม่ชอบข้าวขาว ข้าวโอ๊ตเป็นตัวเลือกที่ healthy กว่ามาก และก็ได้ผลพอๆกับการทานข้าวขาวเลย 10. มันหวาน เป็นแหล่งโพแทสเซียม แมกนีเซียม และแคลเซียม ที่ช่วยผ่อนคลายและสบายท้อง การนอนหลับสนิท หลับเต็มอิ่มเพียงพอ จะช่วยป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆได้ดี เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง คงสภาพสมองให้สมบูรณ์พร้อม ลองใช้อาหารทั้ง 10 อย่าง ไปทำเป็นเมนูของเราได้เลย ไม่ว่าจะทำข้าวโอ๊ต โรยหน้าด้วยลูกพรุนกับเชอรี่ ไว้กินก่อนนอน หรือจะ create เมนูใหม่ๆ ไว้ลองทานกัน เรียกได้ว่าเป็นยานอนหลับแบบธรรมชาติที่ปลอดภัยสุดๆ มาลองทำกันดูนะคะ